ใช่ อันนี้คือสัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม สัจจะไม่มีในหมู่โจรลูกขนาดเศรษฐีคนรวย
ใช่โอ๊ยคุณแม่พู ดถึงเรื่องนี้หนูมีเรื่องหนึ่งจะเมาให้ฟัง นะคะเป็นเรื่องนึงที่จะแชร์เป็นเรื่องของการทำสัญญาด้วยซ้ำเป็นเรื่องของการซื้อที่ดินแหละเพราะว่าที่ผ่านมาประมาณ
อ่าฮะ
4-5 ปีที่เราทำธุรกิจตรงนี้ค่ะหนูวิเคราะห์ที่ดินมากว่า1,000แปลงแล้วทีเนี้ยมันจะต้องผ่านเรื่องของการแบบทำสัญญากันเนาะคุณแม่เนาะล่าสุดนะ
อืม
ก็คือคุยอะไร กันเรียบร้อยแหละคุยแต่ว่าคุยทางโทรศัพท์แล้วคุณแม่เนาะ มันเป็นการคุยการตกลงทางด้านโทรศัพท์เราไม่ควรทำนะเวลาเราจะไปซื้อที่ดินหรือว่าจะไปขายที่ดินอะ เราควรจะแบบ face to face แล้วก็แบบมี อะไรก็เซ็นตรงนั้นเลย
Fresh to fresh ใช่ไหม ลายลักษณ์อักษร
ใช่ face to face มีอะไรก็เซ็นตรงนั้นเลยแล้วก็ ไม่รู้สิมันจะต้องจบวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันต้องจบวันนั้นแต่ ถ้ามันไม่จบวันนั้นน่ะ ตัวเจ้าของที่ดินหรือคนที่เขากำลังทำธุรกิจกับเราอยู่อ่ะเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำพูดของตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ
ก็เป็นไปได้
มนุษย์เรามันก็เป็นไปได้มนุษย์เรามันก็เป็นไปได้เรายังไม่ได้ไปผูกมัดอะไรเขานี่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จดปากกาเซ็นแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็คือมันก็บังคับได้ส่วนหนึ่งใช่มันก็บังคับได้ส่วนหนึ่งนะคะ
เออ จรดปากกาใช่ อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เรื่องของสัญญาเนี่ย มีเห็นหลายคนเห็นใน YouTube ด้วยคุณแม่เป็นยูทูบเบอร์เลย
เหรอ
สอนเรื่องใช่สอนเรื่องของการแบบ ทำอสังหานี่แหละแต่ว่าแนะนำการเขียนสัญญาจะซื้อจะขายด้วยตัวเอง
อ๋อเหรอ
ใช่เขาไปเอาอะไรนะ สัญญาจะซื้อจะขายที่มีอยู่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตอะแล้วก็มาเปลี่ยน เราก็เลยแบบตกใจหุ้ยทำไมกล้าสอนคนอื่นแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคุณแม่มันไม่รัดกุม
มันไม่รัดกุมใช่
ไว้สวัสดีค่ะคุณสามี มันไม่รัดกุมแล้วเพื่อมีปัญหาอะไรขึ้นมาน่ะเราอ่ะไม่ได้จบทนายมันเป็นเหตุผลที่ต้องมีคนเรียน lawyer ไงคุณแม่
เออใช่ lawyer
เออใช่ไหม
ไอ้น้องแม็กมาครับสวัสดีน้องแม็กด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเรา สวัสดีค่ะ
น้องแม็ก FC เราสองคน
ใช่ไหมถ้าเกิดเราทำได้ทุกอย่างขนาดนั้นนะมันไม่ต้องมีอาชีพตำรวจมันไม่ต้องมีอาชีพหมอพยาบาลมันไม่ต้องมีอาชีพ นักกฎหมายหรอกเออ
เฮ้ยแต่แกต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะบางครั้งประเทศมันก็เปลี่ยนแปลงนะ
นะคะ
อย่างนี้แต่ก่อนเนี่ยพอจดทะเบียนบริษัทเนี่ยถ้ากรณีมอบอำนาจนิกรู้ไหม ว่าต้องใช้ทนายในการเซ็นกำกับในการจดทะเบียนบริษัทหรือจดทะเบียนหจกต้องใช้ทนายในการเซ็นรับรองการมอบอำนาจนุ้ย
ยังไง ค่ะ เอ้าแต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ใช้แล้วเนาะ
นับไป ไม่ใช้แล้วนับไปย้อนหลัง10 ปีมันต้องใช้แต่เปลี่ยนมาเป็นจะใช้ทนายหรือใช้นักบัญชีอย่างพวกแม่ก็ได้ที่มีลายเซ็นเฮ้ย
อืม
10 ปีย้อนหลังกลับไปอะไรมันก็เปลี่ยนได้แต่ปัญหาคือว่าเหมือนที่นิกบอกอะ
อืม
คือมันเป็นไปไม่ได้นักบัญชีก็ไม่รู้หรอก นักปิโตรเลียมธรณีอย่างหนูก็ไม่รู้หรอกสัญญาเป็นไงสุดท้ายใช้ทนายดีที่สุดถูกไหมลูก
ใช่ ถูกมันเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย
แม่ก็เลยมีความรู้สึก รอยัลมันไม่ได้อ่ะเออ
เราซื้อขายอสังหา ถูกคุณแม่เราซื้อขายอสังหามันไม่ใช่แบบ5
ใช่
บาท10 บาทเฮลโหล
ปาจิงโกะปาจิงกะเนาะ
มันเป็น ปาจิงโกมันเป็นแสนมันเป็นล้านมันบางที10 ล้าน100 ล้านพันล้านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่า เขาเรียกอะไรอะ หย่อนยานตรงนี้โอ๊ย เหมือนอวัยวะบางส่วนอะคุณแม่ <laughs> เขาเรียกอะไรอะ
<laughs>
คุณอย่าประมาทเลินเล่อในตรงนี้ประมาณนี้
อืม